ทุกคนครับ วันนี้ผมฉลอง ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ซับ และอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ผมไม่เรียน เพราะเขาไม่ส่งการเรียนมาในไลน์เลย ไม่ส่งวิดีโอมา วันนี้เก้าโมงแล้ว ปกติเขาส่งตอนแปดโมง แต่นี่เขาไม่ส่งมาเลย นี่ตอนเก้าโมงแล้วนะ แล้วท่านผู้ชมเรียนหรือเปล่า หรือติดตามคุณเรียนหรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าคุณเรียน อย่าลืมบอกผมด้วย โอเคไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมนั่งกินข้าวอยู่ หิว เข้าใจไหม เออ แล้วกูจะพูดอะไรต่อวะเนี่ย แล้วนี่ก็ช่างๆมันเถอะ ที่เสียงมันแบบนี้เพราะว่าพัดลมมันพัดนะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชม